สาธุ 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 วันนี้อาจารย์ต่ายโชคลาภนะคะ ได้มาขอ อ่า แดดศาลเจ้าที่ ปู่ย่าจ๋ายายตายายจ๋า ขอให้ท่านได้ดลบันดาลเอาตัวเลขออกมา นำให้กับ เอฟ ซี ของต่ายทั่วโลกด้วยทั่วประเทศด้วยนะคะ ได้เลขอะไรจงดลบันดาล ให้มีโชคลาภมาตามนี้นะคะ เราอยากได้อะไร อยากได้ลูกประทัด อยากได้ อยากได้ ขัวหมู งวดนี้ ขอบนเลยค่ะ ถ้าออกมาได้สามตัวเหมือนงวดที่แล้วนะ ต่ายจะถวายหัวหมู นะคะ ขอบนเลยนะคะ เพราะงวดที่แล้วต่ายไม่ได้เอามาอะไรมาให้ นอกจากลูกประทัด อันนี้ให้ลูกประทัดกับหัวหมูนะคะ เป็นไปได้ ขอให้เป็นเป็นจริง ขอให้ท่านจงดลบันดาล สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่เคารพบูชา ที่ทุกคนในบ้านนะคะ เคารพบูชา เพราะเป็นสถานที่ ดี นะคะ ขอให้ท่าน คงได้รับฟังที่ต่ายขอไปนะคะ เออ เอาไปเลยลูกเอ้ย เอาให้ชื่อเสียงโด่งดังไปเลย ถึง ขอเป็นเซนซีนะคะ สาธุ สาธุ ต่ายจะเป็นคนเขย่าเองค่ะ ขอเลขโชคลาภออกมาเลยนะคะ ค่ะ ไม้ที่หนึ่งนะคะเป็นเลขศูนย์นะคะ
ศูนย์
โอเคนะคะ เลขศูนย์ค่ะ อธิษฐาน ปู่ย่าจ๋า ตายายจ๋า จนบันดาลออกมาตามไม้เซนซีเลขเซนซีนะคะ ให้มาตามเลขมาเลย งวดนี้ ไปฝาก เอฟ ซี ทั่ว ทั่วประเทศเลยค่ะ ฮะ เอางี้เลยเหรอ เอา เอาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> สวยนะคะ ศูนย์ ศูนย์นะคะ สองศูนย์ก็ไปแล้วนะคะ ดังๆเลยนะคะ ออกมา บอกให้ บอกให้แล้วต้องให้นะ หนูเอาลูกประทัดมาให้เลยนะ ถวายกับหัวหมูนะ ต้องรับนะ เจ้าที่เจ้าทาง โอ้สวยมากเลย ออกมาแล้วค่ะ นี่สวยนะ ศูนย์ศูนย์หกหรือศูนย์ศูนย์เก้านะคะ หรือว่าศูนย์หกศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะ ทีนี้เป็นเลขสองตัวนะคะ ตั้งให้ดี ส่งไปให้ดีลูก พออธิษฐานแล้วท่านก็จะดลบันดาลมาให้ นะคะ อันนี้เป็นสองตัวนะคะ สองตัวค่ะสองตัวเลขท้ายสองตัวค่ะ นั่นโอ้สองตัวเนาะ เลขที่ออกมานะคะหมายเลขสองนะคะ ปู่ปู่ย่าจ๋าตายายจ๋าให้มาแล้วค่ะพระภูมิเจ้าที่ ค่ะ เลขที่หนึ่งนะคะเลขท้ายสองตัว ขออีกตัวหนึ่งค่ะ หัวหมูลูกประทัดค่ะ เอาไว้ดังกันยกใหญ่ละงานเนี้ย โอ้สวย <laughs> เออ สองหกสองเก้านะคะ นะคะให้มาแล้วนะคะ อืม ค่ะ พระภูมิเจ้าที่นะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ เลขสามตัวศูนย์ศูนย์หกเลขสองตัว สองหกใช่ไหม นะคะ ก็ ขอให้ดลบันดาลนะคะ รับรองว่าหัวหมูมาถึงแน่เลยก็ลูกประทัดกล่องใหญ่ด้วยมาถึงแน่นอนให้ออกตามที่ท่าน โรยตัวเลขลงมาให้นะคะ โรยตัวเลขลงมาให้ตามที่อัธยาศัย ที่ลูกหลานต้องการ ท่านก็บันดลบันดาลมาให้แล้ว จงมารับเอาลูกหลานเอ้ยเอาไปเลยลูกเอ้ยขอให้รวยขอให้รวยเฮงๆนะ ปู่ย่าตายายจะได้อิ่มหนำสำราญสาธุสาธุสาธุ สวัสดีนะคะ อาจารย์ต่ายโชคลาภ คนดวงดีค่ะสวัสดีนะคะ